ถึงแล้วนะคะ Wagon Bleu เดี๋ยวตามเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ ดึงว่ะ Yes yes Bonjour. ที่นี่นะคะ มีแบบ gluten free หรือ vegetarian เป็น choice ให้ด้วยนะคะ ดีมาก นี่นะคะร้าน Wagon Bleu อันนี้เป็นเมนูนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะกิน สาม คอร์สนะคะ ก็จะเดี๋ยวรอเขามารับออเดอร์ แต่วันนี้กินอันนี้มัน ก็ต้องกินกับ white wine เนาะ จะบอกว่าร้านนี้คนเยอะมาก แสดงว่าต้องอร่อย May I have the selection of this for the starter?
Ah, assiette.
And then I will follow with the main course, the La Magret de Canard. Yes,
Magret.
yes, for the main course. Uh,
Cuisson.
medium rare, medium, medium.
Medium.
I would like to have a white wine. Would you recommend me for the white wine?
Je comprends pas.
Okay, white blanc.
Vin blanc.
You recommend
Euh, euh, celui-ci.
this one?
Oui.
Okay, I gonna have a glass.
Un verre?
Yes, a glass. Merci beaucoup.
Merci.
Thank you. น่าจะเจ้าของร้านนะคะ ตัวมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาจะพูดอังกฤษไม่ได้เลย อันนี้ recommend by local people นะคะ Cold cut plate นะคะ โอ้ย อันเนี้ยอร่อยมาก ชอบ อืม อ๋อ อร่อยอะ มันแบบ เนื้อล้วนๆ วันนี้นะคะ อร่อยอ่ะ อืม ปาดเลย อืมปาดเลยอืมปาดเข้าไป อืมค่ะ อ่ะ อืม เอาไวน์ละจ๊ะไวน์พี่ไปไหน จะกินเนื้อกันแบบ นัวๆอืมลืมไวน์พี่อ่ะลืมไวน์อ่ะอืม ปาดเลย อ่า อืม <laughs> ลืมไวน์พี่ได้ยังไงเนี่ย Thank you อืมไฮไลท์ของเรื่อง อืม มันฟินมาก อร่อยอ่ะอืม อืมนี่นะคะ เราจะปาดเนยเข้าไปนะคะ ปาดเข้าไปหาเนย แล้วก็นี่แหละค่ะ แล้วก็ อืม อร่อย อืม อืม อร่อยมาก นี่นะคะ อืม นี่เรามาลองแผ่นใหญ่กันนะคะ เรามาลองแผ่นใหญ่กัน เพราะเมย์ชอบอันนี้มากเลยนะ อร่อยอะ อร่อย คือเมนูเนี้ย <laughs> เล็งมาตั้งแต่เห็นเมนูใน website แล้ว เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะ เห็นไหมคะ มัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเนี่ย อื้อหือ มันฟินค่ะ โอ้ย มือแล้วกันนะคะ ขออนุญาต อ่ะ <laughs> นี่นะ ใช้มือ อืม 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 อร่อย จะบอกว่ามากินมื้อนี้ดูแบบ ดูรูดมากนะคะ เพราะใช้มือทุกอันเลย ขอบมันแข็งอ่ะ เราขอหั่นขอบทิ้งก่อน นี้ก็ นะ ครับ อืม อร่อย อืม โอ้โห อร่อยมาก มันต้องหั่นขอบออกก่อนเนี่ย ขอบมันแข็งอ่ะ อืม มันมันอร่อยไง นะ อันนี้ อร่อยอ่ะ <chuckles> อันนี้เออนะ ม้วน อืม ม้วนค่ะ แล้วก็ อืม อร่อย <chuckles> คือ อืม อืม เอาละค่ะ เราก็ appetizer หรือ tapas เราก็กำลังจะหมดนะคะ รอดู main course เป็ด ไม่รู้จะไหวเปล่า <chuckles> เรื่องกินเราสู้ตาย <chuckles> เรื่องไวน์เราก็ไม่ถอยนะคะ อืม อร่อย อร่อยมาก ร้านนี้นะคะ บรรยากาศกับอาหารแนะนำนะคะ แต่ว่าพนักงานไม่ค่อย service มา แต่เขาอาจจะเป็นเจ้าของก็ได้ค่ะ ด้วยความที่เขาแบบภาษาอังกฤษไม่ได้อะ เขาก็จะไม่ค่อยอยาก service คนที่พูดต่างชาตินะคะ แต่ไม่เป็นไร เราให้อภัยจ้ะ เพราะเราคนไทยใจดีนะคะ อืม อือฮึ อืม รอ main course ค่ะ กินจริงหมดจริงไม่ใช้ stand-in นะคะ คนเยอะอย่าได้หวั่นเลยค่ะ Magret de Canard นะคะ มาแล้วค่ะ main dish ของเรานะคะ อ่า ทาดา ซึ่งมันก็คืออกเป็ดดีๆนี่เองนะจ้า เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่า ดูจากรูปร่างหน้าตานะคะ เมื่อกี้สั่งเป็ดเป็น medium ไปนะจ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องลองค่ะ เท่าที่ดูหน้าตาดูดี เดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ สลัดเนี่ยน่าจะดีอยู่แล้วแหละ ใส่มานานแล้ว ไอ้น้ำสลัดดำๆเนี่ยมันคือน้ำสลัดอะไรวะ แม่โอ๊ย หล่น นี่นะคะ อืม สลัดใช้ได้ อร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาลอง mashed potato กัน ดูแล้วแบบ texture แบบมันร่วนๆอ่ะ เหมือน อืม มันร่วนๆน่ะ เหมือนเนยน้อยนะ อร่อยค่ะ แต่เหมือนเนยจะน้อยไปหน่อย แต่อร่อยใช้ได้ใช้ได้ สลัดอร่อย mashed potato อร่อยนะคะ แต่ร่วนไปนิดนึง เอามาชิมเป็ด ชิมแบบไม่อะไร อืม <chuckles> จะ well done นะคะ เพราะว่าแข็ง แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้ว ถ้าสั่งเขาดีๆ เอา medium มันอาจจะไม่แข็งก็ได้ แข็งไปนิดแต่อร่อยค่ะ กินได้รสชาติใช้ได้ ไม่นับรวมนะคะ อร่อยดี Mashed potato อืม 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 ใช้ได้ค่ะ คือน้ำราดซอสเป็ดเนี่ย มันก็จะหวานๆใช่ไหม แล้วแบบ mashed potato มันก็จะแบบออกเค็มๆเนยนิดนึงอะค่ะ คืออร่อยใช้ได้เข้ากันดีนะคะ ยกนิ้วให้ Radish กรอบมากค่ะ อืม อืม นี่นะคะ เวลากินก็ปาด ปาด potato ดีๆนะคะ เดี๋ยวมันจะร่วง อืม อร่อยมาก ตบด้วยไวน์นะคะ หืม คือดีงาม เฮ้ย มันฟินมากอะ ร้านนี้แบบรสชาติดี อร่อยค่ะ อืม อร่อยมาก กินอย่างนี้ทุกอาทิตย์ กินอย่างนี้ทุกอาทิตย์ เฮ้ยแบบอร่อยอ่ะ อืม นี่นะคะ ให้ดูชัดๆดูนะ one two three อืม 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 จะบอกว่า จุกมากนะตอนนี้ขึ้นมาถึงนี่แล้วอะ เราอย่าได้เสียของค่ะ เสียตังค์แล้วต้องกินให้หมดนะคะ อืม แข็งไปนิด สั่งสุกไปนิดนึงแล้วค่ะ ทาดา และแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายนะคะ นะคะ last one นะคะ อืม อืม หมดค่ะ เรียบ ค่ะ กินจริงหมดจริงไม่ใช้ stand-in นะจ๊ะ คาวจบแล้วก็ต้องหวานตามระเบียบนะคะ บอกเลยว่าวันเนี้ย ปาดเหงื่อก่อน <laughs> น่าจะล้มละลายอยู่นะ <laughs> อืม เดี๋ยวเรามารอดูของหวานกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะกินอะไรกัน หลังอาหารคาวระหว่างรออาหารหวาน เราก็จะจิบไวน์นะคะ ล้างไขมันออกจากหลอดอาหารและลำคอ มันฟินค่ะ ฟินมาก ชาดา คาวแล้วหวานเราก็มานะจ๊ะ วันนี้นะคะ เราก็สั่งเหมือนเดิมอีก เป็นเซตแล้วมีของกระจุงกระจิงกระจุงกระจิงกรุบกริบกรุบกริบ ซึ่งวันนี้ มีของโปรดดิฉันจ้า ครีมบรูเล มีไอ้ลูกนี้มา แต่ละลูกอันนี้น่ารักมากอะ กรุงเทพลูกเริ่มเทิม นี่ลูกจุ้มจิ้มน่ารัก เห็นไหม อืม เรามาลอง ลอง ชิมกาแฟ แต่กาแฟดูจากครีมมี่แล้วน่าจะโอเค อืม ตื่นเลยจ้า เราจะลองอะไรกันเนี่ย อ่ะ ลองผลไม้ก่อนนะคะ เป็นเหมือนจะเป็นสับปะรด ช่วย digestive มันคือสับปะรดค่ะ อืม อืม ราดซอสอะไรมาไม่รู้ สับปะรดหวานมากค่ะ อืม นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่กินผลไม้สับปะรดกับกาแฟ อันนี้ อุ๊ย หืม หืม อันเนี้ย ช็อกโกแลตฝัด อืม ก็มีช็อกโกแลตฝัดนะคะ อันนี้คือช็อกโกแลตฝัด อืม อืม อร่อย ลอง น่าจะเป็นเค้กอะไรสักอย่าง เลมอนเค้ก แต่ มันเค็มๆค่ะ มันมันเค็ม อืม เค็มอ่ะ อันนี้ไม่อร่อยเลย ช็อกโกแลต fudge อร่อย นะคะ ช็อกโกแลต fudge เราใช้มือละ อืม ช็อกโกแลต fudge อร่อย อืม ของเรา สุดที่รักของพี่ crème brûlée
Je vais payer la caisse.
ต้องมาลองนะคะ
Ben oui.
อืม
Comme ça. Euh...
อืม หืม crème brûlée อร่อย ตึ้ง สรุปนะคะในเทอมของขนมหวานนะคะ กาแฟให้ผ่านค่ะ สับปะรดให้ผ่านค่ะ ช็อกโกแลต fudge ก็ให้ผ่านนะคะ ถือว่าโอเค crème brûlée นี่ให้ผ่าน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 สามผ่านเลยค่ะ แต่ lemon cake อ่ะไม่ผ่านนะคะ สี่ในห้าถือว่าโอเคนะคะ ก็ สิบ ยูโร ถือว่าถูกกว่าเจ้าอื่นที่เราไปกินมา ก็ถือว่า สี่ในห้าอร่อย ถือว่าผ่านเนาะ ผ่านละกัน เดี๋ยวเรามาดูตอนเช็คบิลนะคะ <laughs> ว่า เดี๋ยวแอบปาดเหงื่อนิดนึงดูท่าแล้วก็จะล้มละลายอีกแล้วจ้าตอนนี้อิ่มมาก <laughs> ขยับตัวไม่ไหวแล้วจ้า ที่นี่เหมือนจะต้องไปเช็คข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คบิลข้างหน้ากัน เราเช็คบิลเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ที่นี่เขาต้องมาเช็คที่หน้าเคาน์เตอร์ แล้วก็เดินออกมาเลยเนาะ ตอนนี้นั่งอยู่หน้าร้านนะคะ ร้านนี้นะคะ วันนี้เบ็ดเสร็จแล้ว ล้มละลายค่ะ สี่สิบจุดห้าศูนย์ ยูโรนะคะ รวมแล้ว อาหารอร่อย ไวน์ใช้ได้ค่ะ ขนมอร่อยสี่ รวมกาแฟแล้วก็เป็นสี่ในห้าอย่างที่ได้มานะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เต็มสิบให้แปด ที่หักไปสองก็คือ lemon cake ไม่อร่อย แล้วก็ พนักงานพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เกี่ยวกันไหมเนี่ย เออ พนักงานพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ ใครที่จะมาก็เดี๋ยวจะให้ลิงก์เอาไว้ก็ มองหาดูเมนูเตรียมตัวกันมาก่อนนะคะ แต่ว่าร้านโอเค ร้านน่ารักค่ะ ข้างในเป็นส่วนของ wagon นะคะ เป็นเหมือนโบกี้รถไฟค่ะ ไม่ใช่รถ wagon พูดผิด เพราะว่าที่เนี่ยคำว่า wagon มันคือตู้โบกี้รถไฟ แนะนำนะคะ ร้านนี้ใครมาปารีสก็แวะมาทานได้นะคะ เราไปเดินเล่นย่อยอาหารกันค่ะ ตอนนี้จุกมากขึ้นมาถึงนี่แล้ว และเราก็เดินหลงมาจนถึงมองหมาดนะคะ เราจะ หลงกันไปเรื่อยๆ เราจะหลงไปให้สุดถึงตรงไหน ฝั่งโน้นจะเป็นร้าน sex shop นะคะ รถน่ารักมาก ต้องมาร้านนี้ไหม เฮ้ยมันมีร้านนี้น่านั่งว่ะ ใกล้ฮาโลวีนแล้วนะคะ เราก็จะแวะร้านฮาโลวีนนิดนึง Can you pass again?
I have this one too.
<laughs>
Yeah.
ได้หน้ากาก werewolf กลับบ้าน หลังจากเดินย่อย เดินย่อยแล้ววะ วันนี้กินอะไรไป อ๋อ เดินย่อยเป็ด หลงไปหลงมาแถวมองหาดนะคะ เราก็หลงเข้าไปในร้านขายเครื่องฮาโลวีน แล้วเราก็ตำกันมานะจ๊ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องกลับบ้านแล้ว เพราะว่ามันเย็นแล้ว เรากลับบ้านพอแค่นี้นะคะ ใครอยากให้พามามองหมาดก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วจะพามามองหมาดแบบเต็มเต็มทริปนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครชอบกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปละค่ะ บ๊ายบาย